ครูค่ะ8 ปีนะ8 ปีแล้วนะนับนิ้วได้เลย8 ปีที่ครูค่ะไม่พึ่งยาเคมีเลย8 ปีแล้วนะคะที่ครูไม่หาหมอเลยนะคะไม่หาหมอไม่เอายาเคมีมากิน8 ปีแล้วค่ะแล้วไม่ใช่ว่าไปหาซื้อยาเองตามร้านขายยามากินนะคะไม่มีค่ะนอกจากซื้อวิตามินซีมากิน ทีนี้ ทุกคนดูนะว่าครูมีวิธีมาบอกคุณ นอกจากคุณนะคะจะกินสมุนไพรดูแลตัวเองหรือกินอาหารเสริมอะไรของคุณก็ตามที่คุณเชื่อนะคะ ว่าคุณกินแล้วคุณจะมีสุขภาพดีคุณกินแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณมีอีกหนึ่งวิธีมาบอกคุณค่ะ แล้ววิธีนี้ดีมากๆใครที่เป็นความดันเบาหวานไขมันนอนไม่หลับ ทุกคนเกี่ยวกับเครียดทำงานหนักแล้วเครียดไมเกรนต้องฟังและต้องแชร์นะคะ ใครที่เป็นความดันเบาหวานไขมันนอนไม่หลับโรคเครียดโรคไมเกรน โรคอะไรก็แล้วแต่ทุกคนที่เลือดมันต้องไปเลี้ยงสมองอะค่ะ คุณโชคดีมากเลยที่คุณได้มาเจอไลฟ์นี้นะคะเพราะว่าไลฟ์นี้จะบอกวิธีการค่ะว่าคุณสามารถคลายอาการเหล่านี้ได้ยังไงไม่ต้องกินยาไม่ต้องหาหมอหรือ ไปหาหมอเป็นประจำนั่นแหละแต่คุณจะรู้สึกว่าอีกไม่นานหมอจะเริ่มลดยาให้คุณหมอจะเริ่มบอกว่าอ้าวทำไมความดันดีอ้าวทำไมเบาหวานลดลงอ้าวทำไมความดันทำไม ไขมันดีขึ้นประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวครูจะบอก เรามีเส้นเลือดค่ะ อยู่ที่ฝ่ามือ แล้วก็หลังมือหน้ามือและหลังมือเรามีเส้นที่ฝ่าเท้าและหลังเท้าถูกต้องไหมคะ หลายคนเคยได้ยินตำราว่าให้นวดฝ่ามือนะคะนวดนิ้วมือทุกคนหลายคนเคยได้ยินเนาะ ทำไมต้องนวด เวลาเรานั่งเฉยๆครูค่ะเป็นคนที่เฉยไม่ได้ชอบสวดมนต์นะคะก็สวดมนต์ไปเวลาไม่อยากคิดอะไรล้างจานแทนลูกก็สวดมนต์ทำอะไรก็จะสวดมนต์อย่างเงี้ยค่ะจะไม่ชอบให้จิตเราอะไปคิดถึงใครหรือคิดถึงอะไรก็ตามก็จะสวดมนต์ไปเรื่อยๆแล้วในขณะที่สวดมนต์บางทีเราไม่ได้ทำแบบนี้หรอกทุกคนเพราะเราไม่ได้นั่งสวดต่อหน้าแบบจริงจังอะเข้าใจไหมแต่เราสวดเพื่อฝึกจิต ในเวลานั้นนะคะครูค่ะก็จะนวดตัวเองอย่างเงี้ยทุกวันนะคะทุกครั้งเรียกว่าทุกครั้งดีกว่าทุกวันเดี๋ยวบางวันลืมครูก็จะนวดตัวเองแบบนี้ค่ะทุกครั้งแล้วก็นวดปลายนิ้วมือทุกคนนวดแบบนี้ค่ะใช้นิ้วตัวเองก็นวดไปสวดไปสมมติเนาะเราสวดได้จบนึงเราก็เลิกนวดไปนิ้วนึง แบบนี้ค่ะทำไปได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศลให้กับตัวเองได้ทั้งสุขภาพเพราะการนวดแบบนี้ทุกคนไม่ได้ครูพูดเองนะคะ คุณหมอที่ดูแลเกี่ยวกับ ร่างกายมนุษย์เป็นหมอเลยนะคะ เขาบอกว่าวิธีนี้ค่ะ จะทำให้ เราอะค่ะเหมือนกับการนวดปลายประสาทแต่ละอย่างนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยค่ะสำคัญมากหลายคนไม่ทำไม่เป็นไรค่ะทุกคนสุขภาพใครสุขภาพคนนั้นนะคะอันนี้แค่บอกเฉยๆสบายๆค่ะนั่งไปเวลา ทุกคนเวลาคุณว่างมันมีเวลาคุณเข้าห้องน้ำอ่ะ ถ้าคุณไม่จับมือถือคุณก็นวดนะคะถ้าคุณจับมือถือคุณก็ไม่ได้นวดใช่ไหมหาเวลาว่างให้กับตัวเองหรือว่าช่วงที่ตัวเองนั่งดูทีวี นั่งดูทีวีไปก็นวดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนวดไปแบบเนี้ยค่ะนวดนวดนวดแบบเนี้ยค่ะเนี่ยแค่นี้เองนะคะ เนี่ยนวดตรงเนี้ยค่ะทุกจุดเลยนะอันนี้นะคะถ้าเราทำแบบนี้ค่ะได้เขาให้สังเกต3เดือน6เดือน9เดือนและ12เดือน คนที่มีภาวะโรคหนักๆอย่างที่ครูบอกไขมันความดันเบาหวาน อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโรคเกี่ยวกับสมองแบบว่าสมองอัลไซเมอร์หรืออะไรพวกนี้ค่ะ ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะเฮ้ยเป็นอัลไซเมอร์สมองเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นต้องทำนะคะทำเลย นะคะแต่ก็อย่างที่ครูบอกว่า บางครั้งทุกคนอย่า เขาเรียกอะไรนะอย่าประมาท เราบีบแบบนี้ปลายเส้นประสาทมันดีจริง แต่คุณลืมไปไหมว่า ไขมันเนี่ย มันไปเกาะอยู่ที่ไหนคะมันไปเกาะอยู่ที่เส้นเลือด นะ ไขมันที่มันเป็นตัวร้ายอะค่ะฉกาจฉกรรจ์มากคุณจะบีบจะนวดจะเค้นนิ้วอะไรแค่ไหน ไอตัวที่เลือดไหลเวียนดีมันก็ดีแต่ตัวที่เกาะอยู่มันไม่ออก เพราะฉะนั้น กินชาเถอะค่ะกินสมุนไพรเถอะค่ะนะคะหาสมุนไพรดีๆมากินร้อนๆนะคะ สมุนไพรตำรับอะไรอย่างเงี้ยร้อนๆกินเข้าไปมันก็สมุนไพรไปช่วยให้มันแข็งแรงมันก็ดีถูกไหมคะอ่ะทีนี้ค่ะ ได้แล้วนะหนึ่งเคล็ดลับในการใช้นิ้ว